โอ้ย ดูนอนรอ <laughs> เอาดูถุงทองนอนนะคะ เอามือไปเกาะกับเตียงนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ยหลับตาสิลูก ไม่ต้องมาลืมตาดูแม่ก็ได้ หลับตาลูกดูมือเขานะคะ <laughs> ดูมือเขาเกาะที่เตียงนะคะ โอ้ยนี่มัน5 โมงเย็นแล้ว ยังไม่ตื่นอีกเหรอลูก นะคะ ดูแม่สามสีก็นอนนะคะ แต่ขำถุงทองมากเลยนะคะ ขำถุงทองเนี่ย เอามือมาเกาะที่เตียงเนี่ย โอ้ยนอนยังไงเนาะนี่เนาะ หลับตาจิคะ เอา ไม่นอนนะนอนไม่หลับตานอนยังไงอะลูกฮะ ฮะ นอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนสบายจังเลย แมวเหมียวสองตัวนี้ อ้วนจ้า สามสีก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งคืออ้วนนะคะ อ้วนจ้า เอ้า เสียงอะไรอะลูก เสียงนก ถุงทอง เสียงอะไรอะลูก ดูเขามองนกนะคะ นกอยู่ตรงหน้าต่างนะคะ <laughs> ขนาดนอนนะคะ นี่ขนาดนอนยังจะหาเรื่องนกนะคะ ดูดูดู ได้ยินเสียงไม่ได้ อ้าว ตื่นได้ยังลูก หิวยัง ถุงทองหิวยังครับ นกมันไปแล้วไม่ต้องไปมองมันครับ แล้วตื่นนะลูกนะ มากินอาหารเด้อ หิวยังอ้วนหิวยังอ้วน อ้วนจ้า โอ้แม่สามสี แม่สามสีเขาจะอ้วนกว่าถุงทองนะคะ อะยังดูอีกยังดูนกอีก เอา เอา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 โทรศัพท์ จะดูนกหรือจะอะไรอะลูกฮะ อ๋อนางนอนยังนอนดูนกอยู่ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ